ผักขมมากอีขมกินใบเดียวก็พอ
เป็นหมูก้อน <laughs> มีความตัด
ขม ถ้ามันเหมือนตำลึงอ่ะลองชิมดูดิเหมือนตำลึงป่ะผักเจียงดามึงเคยกินป่ะผักเจียงดากินประจำเหรออืมคนต่างจังหวัด ทริปนี้นะคะจะยังอยู่ที่เชียงรายเหมือนเดิมแต่เราจะพาไปกินอาหารถิ่นที่เชียงรายกันค่ะจะไปชิมอะไรกันนั้นเดี๋ยวต้องรอติดตามชมนะคะแต่ก่อนอื่นกดติดตามช่องเรื่องมันเยอะกันก่อนนะคะและชวนเพื่อนมาดูด้วยนะคะด้วยการกดไลค์กดแชร์กันนะคะสำหรับตอนนี้ก่อนที่จะไปกินอาหารถิ่นนะคะไปไหว้พระกันก่อนค่ะไปค่ะ อาหารถิ่นร้านแรกที่เราจะไปกันนะคะต้องดันด้นขึ้นไปที่ดอยผาหมีค่ะเป็นอาหารสไตล์อาข่านะคะหากินได้ยากนะแบบ original ต้นตำรับเนี่ยแต่ที่นี่ค่ะโอโซนผาหมีร้านนี้เขามีให้พวกเธอนะคะรสชาติจะเป็นอย่างไรครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของเจ้เหมือนกันค่ะไปค่ะไปชิมกันเลย ตอนนี้นะคะอาหารที่เรามาก็มาหมดแล้วนะอ่าไล่จากฝั่งนี้ครับเป็นอาลูเป็นมันฝรั่งใช่ปะเออมันฝรั่ง
มันอลู เขาเรียกว่ามันอลูมันก็เลยคือตำอลู
เรามีเรามีข้าวใส่ใส่ใบตองอยู่แล้วนะฮะเขาให้กินบนนี้เลยอ๋ออ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวลองชิมก็ได้ลองชิมก่อนชิมอาลูก่อนนะฮะใช้มือใช่ไหมอ๋อเขามีช้อน
ใช้ตะเกียบกับช้อน
<laughs> ถิ่นมาก อืมรสชาติอาหารแปลกเนาะอันนี้เป็นอาหารถิ่นร้านแรกนะเป็นอาหารอาข่าใช่ปะ
ค่ะ
มันเป็นมันฝรั่งมีบวกกับกระเทียมเจียวต้นหอมแล้วมีความเผ็ดด้วยไม่รู้มันจากไหนก็พริกนั่นแหละ
ใส่เครื่อง อ่ามีพริก
เออรสชาติก็ก็ได้อยู่เป็นมันบดแต่ไม่คุ้นนะไม่คุ้นเคยรสชาติเผ็ดเผ็ดมันมันหอมกระเทียมเจียวนะคะอ่ะมาที่อันที่สองนะฮะอาข่าซาเบียนะคะคืออันนี้อาข่าซาเบียต้องกินกับผักแก้มด้วยเหรอ
ใช่จะดีแบบเด็ดใบมันมาก็ได้นิดนึง
มีหนามด้วยนะเอาแต่ก้านมันไม่กิน
ใช่ไม่ต้อง ใช่เอาใบมัน
เออหนูหนูต้องเอาแต่ใบนะลูกเพราะว่าดูดูก้านมันดิก้านมันมีหนามเห็นปะนี่ก้านมันมีหนามเห็นปะระวังระวัง อันนี้คืออาข่าซาเบีย
อันไหนเป็นหมู
ผักขมมากอีขมกินใบเดียวก็พอ
เป็นหมู
เมื่อกี้ล่อไปสองใบคือมันมัน
ก็จะเหมือนมีความตัด
อืม ขม
ลองชิมแบบไม่ไม่กินผักบด
อ่าไม่กินผักเหมือนลาบรสชาติเหมือนลาบอร่อยดีอ่ากินกับข้าวทั้งหนึ่งีคำข้าวมันเหมือนข้าวเหนียวแบบเหมือนข้าวเหนียวผสมผสมเลยมันเหนียวเหนียวอืมข้าวดอยข้าวข้าวดอย
ไข่ลาบ เข้ากันด เขาญี่ปุ่นหน่อย
อร่อย
อ่า
อร่อยเลยอันนี้ก็คือเป็นปลานะฮะอันนี้เป็นปลาสิบสองปันนาก็คือปลานิลแต่ว่ามาอยู่ที่นี่มาอยู่ที่นี่ก็เลยสิบสองปันนา
มาจากปลานี้ ต้องกินน้ำมันมันอร่อย
เปรี้ยวๆ เค็มๆ แปลกดี อร่อยดีกินข้าวน่าจะอร่อย รสชาติสดชื่น แล้วก็ต่อไปเป็นอารากชู รากชูนี่น่าจะดี อันนี้ขอชิมเลยไม่กินข้าวนะฮะ รากชูคือสิ่งนี้ค่ะ มันจริงมันเป็นต้นเหมือนเหมือนรากของต้นไม้ขาวๆ มันจะเป็นรากขาวๆ แล้วเขาก็มาทำมาผัด รากชูรสชาติอูมามิเธอ เผ็ดๆเหมือนหมูผัดขึ้นช่ายผัดขิง แต่ก็ยังมีความเผ็ดอยู่นะ เพราะเขาใส่พริกด้วยหน่อยนึงอืมดี ต่อไปเป็นผักกูดนะคะ ปลาส้มผักกูด เดี๋ยวกินคำใหญ่ๆเลยค่ะ จานนี้อร่อย อร่อยเลยรสชาติแปลก เปรี้ยวๆเค็มๆ แล้วก็ได้ texture ผักกูดกรุบๆและที่สำคัญก็เผ็ดอยู่เหมือนเดิม <laughs> มีความเผ็ดไปต่อกันที่สุดท้าย เป็นต้มเผือกนะคะ เดี๋ยวชิมน้ำก่อนให้ชิมเผือก จืดลืม จืดแบบเหมือนเอาเผือกไปต้มเฉยๆอ่ะอ่ะเดี๋ยวนี้กินกินพร้อมกันนะคะ มีความหลากหลายของ texture และรสชาติมากขึ้น แต่ว่าก็ยังจืดอยู่ ก็เอามากินตัดกัน เพราะว่าอย่างอย่างอื่นมันเผ็ดไงเธอ แล้วดูดิ จานชามที่เขาให้มา น่ารักกุ๊บกิ๊บเป็นไม้ไผ่หมดเลย เดี๋ยวเจ๊ขอตัวไปกินก่อนนะคะ แล้วก็มากินตามเจ๊กันได้ ใครอยากมากินอาหารถิ่นนะ ที่เชียงรายเป็นอาหารของชนเผ่าอาข่าไม่ได้หากินกันได้ง่ายๆนะคะ แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ยากนะคะ ที่โอโซนผาหมี เขามีกาแฟด้วย มีอาหารนี้ด้วย รสชาติเป็นอาข่าแท้ๆนะคะ เพราะว่าเจ้าของร้านเขาก็เป็นชนเผ่ารสชาติดีนะเดี๋ยวยังไม่จบนะคะที่ผาหมีเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อติดตามกันนะคะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ ถ้ายังไม่ได้กดนะคะ ดูมาถึงตรงนี้ subscribe ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวไปกันต่อค่ะ
มาเชียงรายทั้งทีนะคะ จะพลาดช้อปปิ้งได้ยังไง เรามาช็อปกันที่หน้าด่านแม่สายค่ะ เจ้เป็นคนที่ชอบพวกหินแกะสลักพระแกะสลักนะคะ ที่นี่เข้าทางเจ้เลยค่ะ ราคาถูกกว่าที่กรุงเทพ สามถึงสี่ เท่าเลยนะ แต่แต่ก็ต้องต่อนะคะ เขาบอกมาเท่าไหร่ต่อไปครึ่งหนึ่งค่ะ ให้ไม่ให้อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่เรามาช็อปเนี่ยก็เพื่อคั่นเวลาร้านเปิดนะคะ เราจะมากินอาหารตอนเย็นกัน เป็นอาหารสไตล์ยูนานแบบต้นตำรับค่ะ ช็อปเสร็จเรียบร้อยก็ได้เวลาร้านเปิดพอดีนะคะ เป็นร้านที่สองและร้านสุดท้ายของวันนี้ อาหารสไตล์ยูนนานแท้ๆจะเป็นยังไง ไปชิมกันเลยค่ะ
ตอนนี้เจ๊ก็อยู่ที่ร้านฉินหอเย็นนะคะ อยู่ที่เชียงรายนั่นเอง ตอนนี้ยังอยู่เชียงรายนะคะ กับ อี พี กินอาหารถิ่นที่เชียงรายนะคะ ตอนนี้เรามากินสุกี้ยูนานนะ เห็นไหมนี่มอบลักกาข้างหน้าเจ๊นะคะ เออเขามีไซส์อยู่สี่ไซส์นะคะ เอ็กซ์ เอส S M แล้วก็ L อันนี้เราสั่ง เอ็กซ์ เอส นะ <laughs> อย่าอย่าคิดว่ามันจะแบบหนูไม่เล็กนะคะ หนูไม่เล็กนะคะดูสิยิ่งใหญ่มากพี่เขาบอกวิธีการกินนะจริงๆมันมีชั้นอยู่สิบชั้นเลยนะอันประกอบด้วยผักกาดนะคะเผือก
หน่อไม้แห้ง หัวไชเท้า หมูสามชั้น หมูชุบแป้งทอด หนังหมู ไข่ม้วน
และก็แฮมยูนานนะคะรวมกันเป็นสิบชั้นพอดีวิธีการกินนะคะแบบผู้ดีที่พี่เขาบอกมาคือมันต้องตักเอาเป็นส่วนๆตักส่วนนี้เป็นช่องแล้วก็เอามาใส่ถ้วยเราใช่ไหมมันก็จะเหลือช่องแล้วก็เอาผักเนี่ยผักอันนี้นะคะที่เขาให้มาเนี่ยมามาใส่ได้นะคะมันก็จะต้มตุ๋นอยู่ในนี้แล้วคนต่อไปจะมาตักเป็นช่องฝั่งตรงข้ามไม่ได้นะคะต้องแบบอยู่ข้างๆกันแล้วมันจะได้เปิดช่องให้ว่างเยอะใหญ่ขึ้นไงแล้วก็เอาผักไอ้พวกนี้ใส่เข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็กินกันแล้วก็จะดูแบบเรียบร้อยเป็นระเบียบนะคะไม่ใช่ไปตักตรงไหนก็ตักอันนั้น no ทำไม่ได้นะคะมันจะไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องจะตักแล้วนะ แม่เจ้านี่ตักตักยังไม่ถึงสิบอย่างเลยมั้งเนี่ยเนี่ยนะคะ ทั้งหมดในชั้นของเขานะฉันว่ากินแค่นี้โออิ่มแล้วจบเลยเขามีน้ำจิ้มนะคะเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มสองชนิดเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบแบบคนไทยกินมาจิ้มกินก็ได้นะคะแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบที่มันเป็นมันเป็นน้ำน้ำอ้อยเอามาทำเป็นเหมือน cider มันเป็นน้ำส้มสายชูอ่ะเหมือน apple cider อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทำจากน้ำอ้อยเดี๋ยวเจ้ก็จะกินน้ำจิ้มทั้งสองอย่างนะเดี๋ยวจะมาบอกความรู้สึกกันนะคะอุ้ยแต่ข้างล่างเขาก็มีผักอยู่แล้วไงก็ที่บอกว่าเป็นผักประกาศอยู่แล้ว แต่ตอนนี้เรื่องของเรื่องคือฉันไม่รู้ว่าที่ฉันกินไปอ่ะมันคืออะไรบ้างกูขอตัวช่วยได้ไหมโทรโทรหาเพื่อนที่เป็นคนจีนได้ไหมอ่าอันนี้หนังหมูเหรอ
อันนี้หนังหมูครับ
หนังหมูนะฮะ รสชาติของตัวสุกี้อ่ะเป็นรสชาติธรรมชาตินั่นแหละมันก็จะเป็นรสชาติอย่างนั้นแต่มันมีความหวานความอะไรของพวกผักพวกอะไรใส่เข้าไปรสชาติ light ๆธรรมชาติธรรมชาติถ้าเกิดกินหมดเนี่ยฉันว่าเจ๊บ้านต้องนั่งประมาณสักสี่ชั่วโมงแล้วร้านพี่ปิดกี่โมงนะอ้าวสองทุ่มครึ่งเอาไม่ทันแล้วเนี่ยไม่ทันแล้วอ่ะเรามาหกโมงแล้วค่ะร้านพี่เขาปิดสองทุ่มต้องกินสี่ชั่วโมงอ่ะทำไงดีอะพี่ <laughs> ออกกลับบ้านได้ไหม
ตอนนั้นมานั่งด้วยอย่างเงี้ย
อืมยังไม่จิ้มน้ำจิ้มเลยเอาจิ้มน้ำจิ้มแบบที่เป็น cider อ้อยก่อนนะอืมนี่เป็นสามชั้นอุ้ยน้ำจิ้มเขาก็เข้ากันเดี๋ยวน้ำจิ้มแบบไทยบ้าง น้ำจิ้มไทยมันก็จะเผ็ดสะใจหน่อยน้ำจิ้มที่มันเป็นอ้อย cider เนี่ยเป็นรสชาติแบบ light ๆเหมือนเหมือนเหมือนตัวสุกี้นั่นแหละนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นนี่เพิ่งมาเป็นก้านออสุนนะคะยำกับหัวหมูจมูกหมูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออประมาณนั้นไอตัวออสุนเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นภาพมันจะเป็นผักสลัดอ่ะเดี๋ยวเจ๊ก็มีอันนี้นะคะ insert ให้ดูนะคะเป็นอย่างนี้แล้วเขาใช้ก้านมันนี่ใช้ก้านตรงนี้แล้วก็ขูดออกใช่ไหม ปอกเปลือกออกแล้วก็เนี่ยเอามาเอามายำนะคะก็เป็นผักที่แบบในร้านหม่าล่าแบบคนจีนดีๆอ่ะเขาจะมีอร่อยดีกรึบๆนะคะตรงนี้นะคะเดี๋ยวเจ๊ลองชิมออสุนนะคะอ๋อเขาสับเป็นเส้นอย่างนี้เลยเธอเป็นเส้นอย่างนี้เห็นไหมแต่อันนี้มีแครอทด้วยผสมกันนะ รสชาติเชงๆ แบบกินได้เรื่อยๆสดชื่นดีร้านนี้เขาเอาหูหมูไอ้พวกเนี้ยเอาไปเผานะคะไม่ได้เอาไปต้มนะก่อนที่จะเอามายำก็มันจะได้ความหอมด้วยอันนี้ อืมสดชื่นชิมเลยชิมเลยพวกเธอนี่เพิ่งมานะคะเต้าหู้ทรงเครื่องนะคะสีไม่เหมือนสีไม่เหมือนที่กรุงเทพกรุงเทพสีจัดมากเอออันนี้จะสีแบบ light ๆเดี๋ยวมาดูซิรสชาติจะ light ไหม วิอร่อย อร่อยอร่อย อันนี้อร่อยอืมกินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยเลย
อันนี้เป็นผักเชียงดาวผัดไข่
โอ้ยผักเชียงดาผัดไข่เธออันนี้เราไปเจอที่ตลาดลำปางใครยังไม่ดู อี พี ลำปางนะคะตลาดเช้าตลาดเย็นไปดูได้ว่าหน้าตาของไอ้ผักเชียงดาเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ อืมถ้ามันเหมือนตำลึงอ่ะลองกินดูดิเหมือนตำลึงป่ะผักเชียงดามึงเคยกินป่ะผักเชียงดากินประจำเหรออืมคนต่างจังหวัด <laughs> กินไปคำๆแรกๆอ่ะมันจะไม่ค่อยขมเท่าไหร่แต่พอแบบเคี้ยวหลายๆใบรวมๆกันแล้วก็จะกลืนมันจะมีรสขมอืมรสชาติผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แต่ว่าเหมือนตำลึงตำลึงที่ขมหน่อยอ่ะเออเทคจง texture เหมือนข้าวโย่อันนี้ภาษาจีนเรียกว่าข้าวโย่จีนกลางนะคะแต่ว่าพอออกมาสำเนียงไทยแล้วเรียกข้าวหยกก็เป็นเป็นสามชั้นแล้วข้างล่างเป็นผัก
กระดอง
กัดดองแห้งยูนานนะคะเอามาทำใส่แบบว่าสองชนิดของอีผักแห้งเนี่ยสองมาผสมกันเป็นสูตรของทางร้านนะคะเขาก็กินกับหมั่นโถนี่นะคะเหมือนขาหมูหมั่นโถอะเธอแต่นี่มันเป็นสามชั้นเนาะลองชิมสิหมั่นโถต้องทำไงฮะ
ของที่ร้านใช้ มันโหบีครึ่งนึงใส่หมูสามชั้นผัก
โอ้โหถ้าเกิดทำอย่างคุณพี่บอกก็คือจะอิ่มเลยถ้าครึ่งหนึ่งอะนะคะอ่าเนี่ยบียาวนะคะอ่าอย่างนี้อ่าให้มันเป็นช่องเกิดช่องขึ้นมานะคะ แล้วก็เราก็ใส่ใส่ผักก่อนด้วยไหม
ใส่ผักผักด้วยครับใส่สามชั้นก่อนแล้วค่อย
เออใส่ สามชั้นนะคะโอ้โห สามชั้นคือแบบ ยิ่งใหญ่อยู่นะเธอยิ่งใหญ่แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็ผักแห้งสองชนิดที่พี่เขาบอกมาจากยูนานนะคะรสชาติแตกต่างกันเอามาผสมกันนะคะแล้วก็ชิมนะคะ ซึ่งเจ้ว่าเจ้ก็จะกินทั้งชิ้นเนี่ยไม่ได้เดี๋ยวเจ้จะเอาช้อนตักเพราะว่าเดี๋ยวคนอื่นจะกินด้วยไม่ได้ นะคะตัดก่อน รสชาตินี้ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เดี๋ยวก่อนคนชอบก็ชอบคนไม่ชอบอาจจะแปลกแต่เดี๋ยวขอกินหมูเฉยๆก่อนว่าหมูมันดีไหมอืมหมูดีก็เป็นหมูพะโล้แบบว่ากำลังดีนะฮะอันนี้ผ่านเพราะแปลกไปสำหรับเราเพราะคนสั่งคือตาลนะครับตาลเป็นคนแปลกอยู่แล้วตาตาล อันนี้ให้ให้มึงเลย <laughs> อันนี้อันนี้แปลกไปอันนี้เป็นปลาปลานิลนะคะผัดเปรี้ยวหวานอันนี้เป็นปลานิลผัดเปรี้ยวหวานนะคะก็เรามาชิมกันเลยดีกว่าเดี๋ยวดูดูดูหน้าปลาหน้าปลาบอกว่าโอ๊ยกินหนูหน่อยนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าว่ามันดีไหมนะนี่นะคะ มันไม่เหมือนภาคกลางนะอันนี้มันจะออกแบบว่าเค็มเดี๋ยวลองลองจิ้มน้ำเปรี้ยวหวานเลย ไม่ได้เปรี้ยวหวานแบบว่าเหมือนภาคกลางออกเค็มแล้วก็มีความหวานหวานนิดหน่อยนะคะแล้วก็เผ็ดฉันว่าเด็กกินได้นะ อันนี้ไม่เผ็ดมากดีอันนี้ก็ดีนะคะเดี๋ยวเจ๊ก็ขอตัวไปไปแบบเปิดมื้อนี้กับเพื่อนๆก่อนนะคะแล้วเมาส์มอยหอยกาบบางทีมันอาจจะแบบสิบแปดบวกงานมันจะพูดผ่านกล้องไม่ได้นะคะแล้วถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก่อนอื่นเลยกดติดตามกันค่ะเรื่องมันเยอะนะคะติดตามกด subscribe กันนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนมันจะมีคลิปใหม่ออกทุกวันเสาร์วันเธอมันก็จะแจ้งเตือนเธอนะคะแต่ว่าเวลาเท่าไหร่ไม่รู้เป็นความลับของสวรรค์นะคะถ้าชอบมากนะคะอยากให้เพื่อนมาดูเจ้ด้วยนะคะขอให้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะคลิปนี้นะคะเจ้ขอลาไปก่อนนะคะจากเชียงรายและเรามากินอาหารถิ่นกันให้แบบจุกๆนะคะทริปหน้าเจ๊จะมาไปไหนอย่าลืมติดตามชมนะคะบ๊ายบาย
เรื่องมันเยอะ So much me.